มาถึง คนที่เคยเป็นแคนดิเดตนายกแล้วเกือบจะไปถึงตำแหน่งนายกอยู่แล้ว ถูกสกัด
อ๋อ คุณพิธา
โดยการที่ ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับเข้าไปโหวตเป็นนายกในสภาได้ก็คือคุณพิธานะคะตอนนี้คดี
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการถือหุ้นสื่อ ITV ก็กำลังเข้มงวดขึ้นมามีการไต่สวนไปเรียบร้อยแล้วนะพยาน3ปากแล้วก็
กำลังจะ ถูก
ศาล รัฐธรรมนูญก็บอกว่าพอละอันนี้จะมีการวินิจฉัยวันที่ 24 มกราคมปีหน้าอาจารย์คิดว่าคุณพิธาจะรอดไหมคะ
สายตาของคนทั่วไปที่ผมพูดคุยด้วย นะ
ค่ะ
คราวนี้ผมรู้สึกว่าความคิดผมเหมือนชาวบ้าน
คือ
เขาเห็นว่ารอด เพราะบางคนว่าไงรู้ไหม
ค่ะ
อะไรเหรอไอทีวีดูตรงไหน แค่ถามคำนี้เนี่ย
ค่ะ น่ะ
มันก็น่าจะรอดแล้ว
ค่ะ
นะเพราะว่า โทษของการเป็นสื่อ มันก็ต้องเป็นสื่อ วันนี้ไอทีวีนี่ มันโดน เขาเรียกว่า อะไรยึดคลื่นไปแล้ว
ค่ะ
นะ
หยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสื่อมวลชนมายาวนานมากบรรดา สื่อมวลชนที่เคยสังกัด ITV ตอนนี้ก็แตกกระสานซ่านเซนกระจายกันไปทำสื่อต่างๆหมดแล้ว
ครับ ครับ
แล้ววันนี้มาถามว่า ITV ยังเป็นสื่ออยู่หรือเปล่าคนก็จะงงไงคะ
ไอ้ที่คนเขางงคือ ทำไมยังไม่ตัดสินป่านนี้แล้ว
นานมาก
ในเมื่อเขาหาสื่อไอทีวีก็มองไม่เห็นว่าอยู่ที่ไหน
ก็นับตั้งแต่ตอนที่สั่งให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่ตอนนั้นก็สิริรวมแล้วก็ครึ่งปีแล้ว
ก็นั่นสิ
แต่ตอนที่บอกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อาจารย์จำได้ไหมว่าเร็วมาก
เร็วฮะเร็ว
เร็วเข้าไปในสภามี
แท
จดหมายเข้าไปในสภาเลยอะเร็วทันทีแล้วก็ให้คุณพิธาเดินออกจากสภาเดี๋ยวนั้นเลย
บ คือ ดูเจตนาตั้งใจจะสกัดแต่ประตูไม่ให้เข้า ใช่ไหม
คือ ไม่ให้เข้าแม้แต่จะประตูเลยปากประตูเลย
สัก นาทีเดียวเนี่ยแม่เข้า
ไม่ได้เลยแต่ตอนนี้ว่าโอ้ก็ใช้เวลายาวนานมาก
นะ ครับครับ
ก็อย่างที่มีคนหลายคนก็บอกนะคะว่าถ้า ITV ยังเป็นสื่อเนี่ยเขาก็บอกว่าวันที่มีคำวินิจฉัยเนี่ยให้ ITV ถ่ายทอดมาให้ประชาชนดูด้วยก็จะได้รู้ว่าอยู่ช่องไหนจะได้ตามไปดูนะซึ่งอันเนี้ยในความเป็นสื่อ ก็ส่วนหนึ่งที่ มันไม่มีอยู่จริงอยู่แล้วนะคะในขณะเดียวกันในคุณพิธาก็ถือหุ้นสื่ออันนี้น้อยมาก
ครับ นะรวมทั้ง
ถ้ามองในแง่ของการครอบงำ
แล้ว
0.0035%
ถือด้วยความจำเป็นด้วยในฐานะผู้จัดการมรดก
ผู้จัดการมรดกที่ยังไม่ได้มีการจัดสรร
ยก
ไม่มีการแบ่งก็แล้วตรงนี้เนี่ยจะบอกว่ามันเป็นของผู้จัดการมรดกได้เหรอคะอาจารย์
ไม่ใช่ฮะเพราะผู้จัดการต้องจัดการ
ไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็คือต้องจัดสรรให้เพราะว่ามันจะมีคนที่จะได้รับมรดกแต่ผู้จัดการเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการเป็นผู้ที่จัดสรร
ตามมรดก ครับ ตามมรดกครับ เป็นผู้เซ็นชื่อ ครับครับ
ทรัพย์ต่างๆให้กับผู้ที่มีส่วนได้รับมรดกตรงนั้นเพราะฉะนั้นจะบอกว่าพิธาถือหุ้นในฐานะ
ครับ เป็นเจ้าของนั้นไม่ใช่
ผู้จัดการมรดก
ครับ
มันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นรวมๆแล้วเนี่ยถ้าเราคุยกันตรงนี้คุณพิธาน่าจะรอด หรือเปล่า
ผมก็บอกรอด รอดหรือไม่รอดก็ยังมีอีกด่าน
ด่านไหนคะอาจารย์
ยุบพรรคไง
อ๋อค่ะ
เพราะว่าพรรคไปหาเสียง ละเมิดกฎหมาย บางมาตรากฎหมายมาตรา 112
เอามาตรา112มาใช้ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งว่าจะมีการแก้กฎหมาย
ครับ แก้ไข จะทำให้ทำลายระบบ
ล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันนี้อาจารย์คิดว่ายังไงคะ
ปกครองครับ ผมว่ามันผ่านมาแล้วนะ ในอะไรฮะ ในการที่
หาเสียงเลือกตั้ง
หาเสียงครับครับ
ผ่านมาตั้งนานแล้วจนตั้งรัฐบาลได้แล้วมีฝ่ายค้านแล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ ครับ
แล้วบอกว่าล้มล้างตกลงมันก็ไม่ได้ล้มล้างใช่ไหมคะ
มองตรงไหนก็หามุมลบล้างยาก
อืมค่ะ
แต่ว่าในอดีตมันก็เคยมีบางคนถูกตัดสิทธิ์ไป10 ปี เพราะว่า นี่นะฮะติดร่างแหกฎหมายว่าล้มล้างการปกครอง
อืม
นะ
ค่ะ
อันนั้นเพราะนั้นผมบอกตรงๆนะ
ค่ะ
ว่า วันนี้กลายเป็นการเดาใจนะคุณ
เดาใจตุลาการเหรอคะ
หมายความว่าเดาใจตุลาการ
อืม
ว่าจะไปที่ทางไหน นะ
เพราะว่าใช้ดุลพินิจเยอะเหลือเกิน
ใช้
ค่ะ
บางครั้งดูพินิจเกินอำนาจที่รัฐธรรมนูญกำหนดด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ตรงนี้
คือถ้าดูโดยหลักการทั่วไปแล้วเนี่ยการที่พรรคการเมืองเนี่ยเสนอว่าจะ มีการแก้ไข มาตรา112เป็นนโยบาย
การล้มล้าง
แล้วก็เขาก็ออกมาบอกให้ประชาชนทราบว่าเขามีนโยบายแบบนี้มันจะถือว่าเป็นการล้มล้างได้อย่างไรเพราะว่าหนึ่งก็คือว่ากฎหมายตัวนี้นะเขาได้เสนอต่อกกต.เพื่อขออนุญาตใช้ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งแล้วแล้วกกต.ก็อนุมัติแล้วแล้วก็การแก้ไขกฎหมายเนี่ยนะถ้ามันเป็นกฎหมายอยู่
ครับ ก็อนุญาต
แล้วมีการแก้ไขโดยฝ่ายนิติบัญญัติก็คือสภา มันจะเป็นการล้มล้างได้ยังไงคะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะแก้ไขกฎหมายที่มันอาจจะไม่ทันสมัยหรืออาจจะเสนอกฎหมายใหม่ที่มันทันสมัยกว่าเข้าไปมันจะเป็นการล้มล้างได้ยังไงเขากำลังทำหน้าที่ตามกระบวนการนิติบัญญัติอยู่ไม่ใช่เหรอคะ
คำตอบอะ บอกว่าล้มล้างก็เชื่อเถอะ คุณไม่ได้มีอำนาจบอกผมมีอำนาจบอกเมื่อผมบอกว่าล้มล้างก็เป็นตามนั้น
ถ้าเผื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ยตั้งข้อสงสัยกับกระบวนการยุติธรรมบ้านเรานะคะ
เอาแล้วที่ผ่านมานี่คนไม่ตั้งข้อสงสัยเลย
อาจารย์ คือสงสัยแต่ก็พูดมากไม่ได้
ผมเนี่ยถูกต้องผมเนี่ยคนหนึ่งแหละนะ แต่ว่าบางครั้งแม้ว่าจะเรียนกฎหมายมาน้อยนะ แต่ว่า ก็ตั้งข้อสงสัย
ค่ะ
เพราะว่า พูดกันตรงๆคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
มันต้องทั้งกฎหมายทั้งรัฐศาสตร์ด้วย ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ถึงเราจะสงสัยก็สงสัยเบาๆแต่ว่าสงสัยมากๆไปเนี่ย
เดี๋ยวก็โดนละเมิด
มัน ก็จะกลายเป็น ละเมิดศาลไป
ครับ
นะคะแต่ว่าหลายคนเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าทั้งกรณีของคุณพิธาแล้วก็กรณีของก้าวไกลมันไม่น่าจะเข้าข่ายกระบวนการที่มีการไปร้องทั้งหลายนะคะแต่ยังไงก็ตามเราก็คงจะต้องติดตามดูผลของการไต่สวนแล้วก็ผลของการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube MatichonTV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ